ตุ้ม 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 ตุ้ม
ในโลกยุคปัจจุบันสังคมไทยรับค่านิยมจากต่างชาติเข้ามาอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะเรื่องของการบริโภคอาหารจานด่วน ซึ่งจัดได้ว่าเป็นอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางด้านโภชนาการครบ ซึ่งนับว่าเป็นปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ อาทิ โรคอ้วน โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูงเป็นต้น ทว่าโรคเหล่านี้ล้วนทุเลาลงได้ หากเราหันกลับมาดูแลสุขภาพ พร้อมทั้งออกกำลังกาย ซึ่งวันนี้เองเราใคร่ขอเสนอวิธีการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่ายๆ ภายใต้ชื่อ ABC AEROBICS for Good Health โดย A มาจาก Apply Aerobics ซึ่งในภาษาอังกฤษคำว่า Apply หมายถึงการประยุกต์ใช้ และคำว่า Aerobic หมายถึงการออกกำลังกาย ซึ่งในที่นี้เป็นการเต้น Cover Dance การเต้น Cover จะมีท่าเต้นสไตล์ฮิปฮอป เบรกแดนซ์ประกอบอยู่ด้วย ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงการเต้นเพื่อแสดงความชื่นชอบในตัวศิลปินเท่านั้น แต่ยังถือเป็นการออกกำลังกายได้อีกทางหนึ่งด้วย
널 보는 두 눈에 불꽃이 그녀 곁에서 모두 다 물러나 이젠 조금씩 사나워진다. 나 으르렁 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 나 으르렁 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 나 으르렁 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 물러서지 않으면 다쳐도 몰라.
B มาจาก Boxing Aerobic เป็นการนำท่าศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยมาประยุกต์ใช้กับท่าแอโรบิก
รูปร่างอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ
แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย
แต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวชั่วโมงบินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
และการอนุรักษ์ในความเป็นไทย
เพดานอินนี่ประเภทนั่ง first class อยู่แล้วครับบัวขาวนี่ต่อยมาสี่ร้อยกว่าครั้งนะครับ
ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่า มวยไทย นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว
กระดูกมวยดีกว่าเยอะฮะ
ยังถือเป็นศาสตร์ป้องกันตัวที่มีความงดงามอีกแขนงหนึ่งด้วย
เราไม่ห่วงบัวขาวครับเราห่วงคู่ต่อกรครับที่สามารถมุมกับ
ตื่นตาขึ้นมาในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้น
C มาจากเชียร์ลีดเดอร์ เป็นการนำท่าผู้นำเชียร์มาประยุกต์ใช้เป็นท่าออกกำลังกาย และในวันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงที่จะทำให้ทุกท่านสนุกสนานเพลิดเพลิน พร้อมไปกับสาระการมีสุขภาพดี ในการแสดงชุด A B C Aerobic for Good Health.